ครับ วันนี้มีรถมาให้ชมสามคันนะครับ เป็นเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคยนะครับ คันแรกเป็นอัลติส 1.8 นะครับ เกียร์ออโต้ เซ็นทรัลล็อก ABS นะครับคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว คันที่สองเป็นอัลติส 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ ABS กระจกไฟฟ้า 4 บานแล้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 69,000 นะครับ คันที่สามเป็นอัลติส 1.8E นะครับ ตัวนี้ได้สีใหม่ 100% เต็มนะครับ สีสวย เบรก ABS ดิสสี่ล้อ แอร์แบ็กสองใบนะครับ เซ็นทรัลล็อก ยางได้เป็นยางปี 22 ยางมิชลินเอเนจีนะครับ ยางสภาพ 90% เลยนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะครับ ภาษีเต็มพร้อมใช้งานครับ รถอยู่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ ติดต่อสอบถามคุณวรินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วย รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ สอบถามหรือมาลองขับ มาลองดูตัวจริงก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ